ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องเชื่อมต่อกับธรรมชาติอีกครั้ง เยียวยาจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ธรรมชาติเป็นสถานที่พิเศษในใจของผู้คนทั่วโลกมาโดยตลอด ทำให้เรานั้นหลงไหลด้วยความงดงามของมัน และให้ความรู้สึกถึงความสงบและการฟื้นฟู ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ที่ซึ่งความเครียดและความวุ่นวายมีอยู่มากมาย ธรรมชาติยังคงเป็นที่หลบภัย ซึ่งเป็นแหล่งปลอบใจและการเยียวยาจิตวิญญาณที่เหนื่อยล้า นอกเหนือจากความงดงามอันงดงามแล้ว ธรรมชาติยังมีบทเรียนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บทเรียนของการฟื้นฟู ความเชื่อมโยงถึงกันและการต่ออายุ เมื่อเราเจาะลึกภูมิปัญญาของธรรมชาติ เราก็ได้ตระหนักว่า ธรรมชาติไม่ได้เป็นเพียงฉากหลังของการดำรงอยู่ของมนุษย์ แต่ว่าธรรมชาตินั้นเป็นครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความจริงเหนือกาลเวลา และปลุกเราให้ตื่นรู้ถึงความลึกลับของชีวิต ผ่านการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เราจะพบกับการเยียวยา ความอบอุ่นใจและความรู้สึกถึงจุดมุ่งหมาย หรือจุดหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พลังการรักษาของธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นมีความสามารถที่น่าทึ่งในการรักษา ฟื้นฟูและคืนความสมดุลให้กับชีวิตของเรา การวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยส่วนบุคคลนับไม่ถ้วน พิสูจน์ให้เห็นถึงผลการฟื้นฟูของการใช้เวลาในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่มีต่อสุขภาพจิต อารมณ์และร่างกายของเรา การวิจัยนั้นแสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องว่าการใช้เวลาในสภาพแวดล้อมของทางธรรมชาติ สามารถที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพจิตได้ ผลของการศึกษาระบุว่าการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ สามารถที่จะลดระดับความเครียด ความวิตกกังวลและความหดหู่ใจ ขณะเดียวกันก็ยังช่วยเพิ่มอารมณ์ความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีด้านจิตใจโดยรวมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นสบายๆในป่า การเดินป่าบนภูเขา หรือว่าเพียงแค่นั่งริมทะเล ความสงบของธรรมชาติก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ ธรรมชาติยังแสดงให้เห็นว่ามีผลการรักษาต่อความเป็นอยู่ที่ดีทางด้านอารมณ์ของเรา และช่วยให้เรานั้นปลุกความรู้สึกสงบภายในและความยืดหยุ่น เมื่อเรานั้นเผชิญกับความท้าทายของชีวิต การดื่มด่ำกับความงามของธรรมชาติ จะช่วยให้เรานั้นหลุดพ้นจากความกดดันในชีวิตประจำวัน และช่วยให้เรานั้นผ่อนคลายจากเสียงรบกวนและสิ่งที่รบกวนสมาธิของโลกสมัยใหม่ที่จำเป็นมาก ส่วนในระดับของกายภาพนั้น การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ตั้งแต่การเพิ่มระบบของภูมิคุ้มกัน และลดความดันโลหิต ไปจนถึงการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับและเพิ่มระดับของพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ แสงแดด หรือการออกกำลังกายที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมกลางแจ้ง ธรรมชาตินั้นมีผลกระทบในเชิงบวกที่จับต้องได้ และดีต่อสุขภาพโดยรวมของเรา และความมีชีวิตชีวาของเรา เรื่องราวและประสบการณ์ส่วนตัวยังตอกย้ำถึงพลังการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอีกด้วย ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน ได้แบ่งปันว่าการใช้เวลาในสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ จะช่วยให้พวกเขานั้นเอาชนะความทุกข์ยาก และค้นหาความสงบภายในได้ และทำให้ค้นพบความรู้สึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของจุดประสงค์และการเชื่อมโยงกับโลกรอบตัวของพวกเขาได้อย่างไร นับตั้งแต่การเอาชนะความเศร้าโศกและการสูญเสีย ไปจนถึงการนำทางผ่านการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ ธรรมชาตินั้นได้ทำหน้าที่เป็นแหล่งของความเข้มแข็ง ความสบายใจและแรงบันดาลใจสำหรับผู้คนจากทุกสาขาอาชีพ ในชีวิตของฉันเอง ฉันได้สัมผัสประสบการณ์โดยตรงถึงพลังการรักษาของธรรมชาติ ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือการเดินป่าบนภูเขา สักวันหนึ่งจะช่วยให้ฉันมีความชัดเจนและมุมมองที่จำเป็นมาก ความงามและความเงียบสงบของธรรมชาติที่ไม่เคยล้มเหลว ในการช่วยยกระดับจิตวิญญาณของฉัน และเตือนฉันให้นึกถึงความยืดหยุ่นและความงามโดยธรรมชาติของโลกธรรมชาติ ข้อมูลเชิงลึกทางด้านจิตวิญญาณจากธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นได้รับการยกย่องมาช้านานแล้วว่าเป็นแหล่งของภูมิปัญญาทางด้านจิตวิญญาณและแรงบันดาลใจ โดยนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความลึกลับของการดำรงอยู่และตำแหน่งของเราในจักรวาล ตั้งแต่วัฒนธรรมพื้นเมืองโบราณไปจนถึงประเพณีทางด้านจิตวิญญาณสมัยใหม่ ธรรมชาตินั้นถูกมองว่าเป็นการสำแดงอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ซึ่งเป็นรูปแบบที่มีชีวิตของพลังสร้างสรรค์ที่แทรกซึมของการดำรงอยู่ทั้งหมด ตัวอย่างเช่น ในศาสนาฮินดู โลกธรรมชาตินั้นถูกมองว่าเป็นการแสดงออกถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้า โดยองค์ประกอบของธรรมชาติแต่ละอย่างนั้นเปี่ยมไปด้วยความสำคัญทางด้านจิตวิญญาณและสัญลักษณ์ ในทำนองเดียวกันในลัทธิเต๋า ความกลมกลืนและความสมดุลที่สังเกตได้ในธรรมชาติทำหน้าที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับเต๋าหรือระเบียบของธรรมชาติของจักรวาล ความงามและความสง่างามของธรรมชาติเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความน่าเกรงขามและความอัศจรรย์ที่เชิญชวนให้เรานั้นใคร่ครวญถึงความลึกลับแห่งการสร้างสรรค์และความเชื่อมโยงระหว่างเรากับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาพของพระอาทิตย์ตกดินที่น่าตื่นตาตื่นใจ เสียงของลำธารที่ไหลเอื่อยๆ หรือว่าความรู้สึกของหญ้านุ่มๆใต้ฝ่าเท้า ธรรมชาตินั้นมีวิธีที่ปลุกเร้าจิตวิญญาณและช่วยปลุกความรู้สึกเคารพในความศักดิ์สิทธิ์ของชีวิต นอกจากนี้ ธรรมชาติยังทำหน้าที่เป็นครูผู้ลึกซึ้ง โดยนำเสนอบทเรียนอันทรงคุณค่าในด้านของความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัว และความเชื่อมโยงถึงกันของวัฏจักรของการเกิด การเติบโต การเสื่อมสลายและการเกิดขึ้นใหม่ที่พบในโลกของธรรมชาติ สะท้อนจังหวะชีวิตของเราเอง และเตือนเราถึงความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง และความสำคัญของการยอมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยความสง่างามและการยอมรับ ท่ามกลางความเร่งรีบและความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ จึงเป็นเรื่องง่ายที่จะละสายตาจากความเชื่อมโยงของเรากับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา แต่อย่างไรก็ตามในความเงียบสงบของธรรมชาตินั้น เราก็ได้พบกับสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรานั้นสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแก่นแท้ทางด้านจิตวิญญาณของเราอีกครั้ง และเราได้สัมผัสกับความรู้สึกความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ไม่ว่าเรานั้นจะผ่านการทำสมาธิในป่า การอธิษฐานริมมหาสมุทร หรือการไตร่ตรองอย่างเงียบๆ ใต้ดวงดาวธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นถูกมองว่าเป็นประตูสู่ความศักดิ์สิทธิ์แก่เรา ซึ่งเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรานั้นสามารถที่จะสื่อสารกับผู้ที่อยู่ที่หนึ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ และทำให้เราได้สัมผัสกับความเชื่อมโยงระหว่างทุกชีวิต ในการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณของฉันเอง ธรรมชาติเป็นแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจและการชี้นำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสงบและเงียบสงบ ฉันรู้สึกขณะเดินป่าบนภูเขา หรือความรู้สึกหวาดกลัวอย่างสุดซึ้ง และฉันก็สงสัยว่าตัวเองนั้นได้สัมผัสเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และธรรมชาตินั้นไม่เคยพลาดที่จะเตือนฉันถึงความงามและความลึกลับของการดำรงอยู่ ดื่มด่ำไปกับความงามของธรรมชาติ ประสบการณ์การดื่มด่ำกับความงามของธรรมชาติ เป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง เราถูกรายล้อมไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่าน ดอกไม้ที่มีชีวิตชีวาและทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ทำให้เรานั้นนึกถึงความงดงามอันน่าเกรงขามของโลกธรรมชาติ ในความเงียบสงบของธรรมชาติ เราได้พบกับความรู้สึกสงบและเยือกเย็นที่แทรกซึมเข้าสู่แก่นแท้ของการดำรงอยู่ของเรา ช่วยชำระล้างความเครียดและความตรึงเครียด ออกไป และก็ปล่อยให้เรานั้นสดชื่นและรู้สึก มีชีวิตชีวา เพิ่มการเชื่อมโยงของเรากับธรรมชาติ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มการเชื่อมโยงของเรากับธรรมชาติและดื่มด่ำไปกับความงดงามของมันอย่างเต็มที่ มันมีเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์หลายประการที่เรานั้นสามารถที่จะใช้ได้ วิธีที่หนึ่งก็คือให้เราสังเกตอย่างมีสติ ให้คุณนั้นใช้เวลาสังเกตและชื่นชมรายละเอียดของโลกธรรมชาติรอบตัวของคุณ เช่น สังเกตสี รูปร่างและพื้นผิวของพืชและสัตว์ การเล่นแสงและเงา และการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆของ ภูมิทัศน์และฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ปล่อยวางสิ่งที่รบกวนสมาธิของคุณ แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองนั้นดื่มด่ำไปกับความงดงามของสภาพแวดล้อมรอบตัวของคุณ อันดับที่2ก็คือการหายใจเข้าลึกๆ ให้คุณนั้นหายใจ ลึกๆช้าๆ และปล่อยให้ตัวเองนั้นได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์และบริสุทธิ์ของธรรมชาติอย่างเต็มที่ และให้คุณมุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกของอากาศที่เติมเต็มปอดของคุณ แล้วก็ความรู้สึกของการขยายตัวและการปลดปล่อยในแต่ละลมหายใจ การหายใจลึกๆนั้นจะช่วยให้จิตใจสงบ ลดความเครียด และช่วยส่งเสริมความรู้สึกผ่อนคลาย และความเป็นอยู่ที่ดี อันดับที่3ก็คือ แบบฝึกหัดของการเชื่อมต่อลงดิน ให้คุณนั้นเชื่อมต่อกับพื้นโลกใต้ฝ่าเท้าของคุณ โดยการฝึกการออกกำลังกายบนพื้น เช่น เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าหรือพื้นทราย ให้คุณนั้นนั่งหลังพิงต้นไม้ หรือว่านอนราบกับพื้น และรู้สึกว่าแผ่นดินได้ค้ำจุนคุณ การเชื่อมต่อสายดินจะช่วยให้พลังงานของคุณนั้นมีศูนย์กลางและก็สมดุล จะช่วยเสริมสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และส่งเสริมความรู้สึกมั่นคงและความปลอดภัย ด้วยการนำเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ มารวมเข้ากับการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เราจะสามารถกระชับความสัมพันธ์กับโลกของธรรมชาติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ และสัมผัสประสบการณ์ความงามและความเงียบสงบ ของมันในรูปแบบที่ลึกซึ้งและมีความหมายมากขึ้น ไม่ว่าเรานั้นจะแสวงหาการปลอบใจและการเยียวยา แรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ หรือเพียงช่วงเวลาแห่งความสงบและเงียบสงบ ธรรมชาติก็มีพลังในการหล่อเลี้ยงและฟื้นฟูเราในทุกระดับของความเป็นอยู่ของเรา เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day